สวัสดีจ้า มื้อนี้รุจิราสวนฟ้าใสสิพามาเบิงข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์ซึ่งตอนนี้กำลังตั้งท้อง เป็นข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์ที่ดำต้นเดียว ต้นเขาจะแข็งแรงสมบูรณ์ ระยะห่าง กะประมาณคืบกว่าๆเนี่ยที่ดำเอาไว้ กะทดลองดำในระยะคืบกว่าๆมีสิมีดำทีกับดำห่างในแต่ละแปลงเนี่ยเบิงเขา บ่ค่อยได้ถือฝนเต็มที่ แต่ว่าเขาเจริญเติบโตสวยงามมากๆเลย เขียวงาม นี่คือเขาบ่ล่มใบเขาจะตั้งตรงแข็งแรง เพราะว่า ในลำต้นของเขาเนี่ยลำต้นนี่สิทอ นิ้วสี่หรือบาง อันที่บ่สมบูรณ์ก็แค่นิ้วก้อยขนาดนิ้วก้อยก็ยังใหญ่อันนี้จะดำคนละ เทียกันเนี่ยเบิ่งเด้อจ้ะ ลำต้นของเขาเนี่ยตอนนี้กำลังกลม ก็สิได้เก็บเกี่ยวก็สิประมาณเดือนกลางเดือนพฤศจิกายนเนาะ นี่เบิ่งเด้อจ้ะ นี่คือ เป็นความแข็งแรงของข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์ดีกำลังตั้งท้องกำลังกลมนี่ดำต้นเดียวนะคะดำต้นเดียวแต่ว่าเขาแตกกอดีดี เบิ่งเนี่ยให้เบิ่งลักษณะลำต้นตรงบ่ทันได้ลมจักหน่อยเลยขนาดลมหนาวเริ่มจะเข้ามาแล้วลมพัด วื้อวื้อเอ็นไปก็เอ็นมาแต่ต้นเขาก็ยัง ตั้งตรงคือเก่า เนี่ยเขาบ่ล่ม ระยะของเขาตอนนี้ก็คือในแปลงนี้ก็สิ เพียงดังเนี่ยเสมอจมูกแต่ว่าบ่ล่ม ต้นเขาแข็งแรงอันนี้สิยืนให้เบิ่งด้วยจ้ะเนี่ยภายในไฮ่นาเนี่ย ก็สิอยู่ประมาณนี้ก็เพียงเพราะว่าตรงนี้สิได้ปุ๋ย แล้วก็ สิได้ปุ๋ยเต็มที่ดินเขาก็ดีนำเขาก็เลยต้นสูงแต่ว่าถ้าดินปกติก็สิอยู่ประมาณก็คือระดับอึก อันนี้ก็เขาความสวยงามของเขามาให้พี่น้องเขา เบิ่งแล้วก็รอตอน จักน้อยก็สิซอดแล้วเพิ่นก็อยากสอดมาอยู่แต่ว่าตอนนี้กำลังกลมนี่ระยะห่างของเขาได้ดำต้นเดียว ก็ให้เบิ่งการแตกกอว่า ปื้ดำแค่ต้นเดียวเป็นหยังคือดีแต่อันนี้บ่มีน้ำขัง ตอนนี้บ่มีน้ำขังแต่ว่าเขาก็สามารถที่จะเจริญเติบโตแล้วก็สวยงาม จักหน่อยก็สิสอดและประมาณสิ้นเดือนนี่อาจจะบ่ถึง เพราะว่าเขาก็อยากออกมาชมโลกเต็มที่แล้ว ท้องเขาก็จะเริ่ม ตึงเต็มที่เนี่ย ความสวยงาม ข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์ดีก็คือเป็นข้าวบ่ล้ม ข้าวเหนียวหอมอ่อนนุ่ม อันนี้ก็เป็นพันธุ์ข้าว เก็บไว้เป็นพันธุ์ข้าวเพื่อส่งต่อพี่น้องเฮาที่เพิ่นสั่งจองไว้เนาะจ้ะ ผู้ใดที่อยากได้พันธุ์ข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์ ผลผลิตเยอะ ข้าวบ่ล้ม แล้วก็ได้กินข้าวหอม ข้าวอ่อนนุ่ม ข้าวแซ่บนี่เลย ตอบโจทย์พี่น้องเฮาได้ดี แต่ว่าอย่าเพิ่งเชื่อ ติดตามกันตอนต่อไปเด้อ ตอนมันซอด มันออกฮวงออกมาแล้ว ว่าสิคือเพิ่นเว้าบ่น้อ ถ้าให้เบิ่งฮวงข้าวกับผลผลิตที่ได้ อยู่ท่งนาใหญ่กะเก็บเกี่ยวอีกประมาณ 10 ไร่ อันนี้ก็จะเป็นแปลงน้อยๆ ที่ว่าให้มาเบิ่งกัน ติดต่อพันธุ์ข้าวและเตรียมเด้อจ้า รุจิราสวนฟ้าใส พันธุ์ข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์ ตอบโจทย์ชาวนาเฮาได้ดี ผลผลิตสูง สวัสดีจ้า